เออ
จะ สาธุก หยิบยก สุนทรว่า แหลงนะเป็นกลอนให้โยมฟังการนะจะเริ่มเรื่องเล่า สำเนา บาลี ว่าตอนมัดสี อยู่ในไพรสัน พระนางสันโดษเดินดง กันดานหาเผือกเลือกมา ผลไม้เอามา
เลี้ยงลูกและผัวไม่กลัวมีภัยทุกวัน มาให้ชาลีกันหาพระเวสสันดรพระพัด สันดาเธอจะคอยท่า และหาคอยทาง
อยู่มาวันหนึ่งพระนางอาณาถเห็นผิด ประหลาดก็นอแต่ก่อนมาลัง ทิศเหนือทิศใต้น่ะผลไม้ต่างๆวันนี้เกิดลางไม่มีผลเลยต้นไม้ต้นเก่าออกนะทั้งเขา วงกฏนะวันนี้ต้องอด แล้วมัดสีเอ้ยหายากเหลือเกินมีกรรมนะมาเกย นะคงไม่ได้เสวย ดอกยอดชีวา
หากพระเจ้าเสสัง พระนางมัดสีต้นนั้นละต้นนี้ลูกดกนักหนากลับมาเป็นดอกนั้นหล่นดาดสันดาโออังนิจจาช่างน่าน้อยใจ ปานชนี ลูกน้อยคงคอยกินนมรีบกลับอาสมที่อยู่อาศัยตะวัน ร้อนร้อนแสงอ่อนรำไร ลูกผัวอยู่ไกล พระนางนึกกลัว
มองหน้ามองหลัง ละลัง ละลาเดินเลียภูผาไม่เห็นลูกผัวอยู่กลางอารันใจสั่นระรัวนึกสงสารตัวแล้วหัวใจตัน มาถึงตอนนี้จะพา ระนาสามองค์เทวาอยู่บนสวรรค์มองเห็นประโยชน์ของพระโพธิญาณผุดในสันดานพระเวสสันดรพระไทยเธอมุ่งสร้างบารมีนักกันหาชาลีทั้งสองพระหลอด ซึ่งองค์สมเด็จพระเวสสันดรเธอจักทานพรบำเพ็ญเพิ่มพูน
สามองค์เทวาปรึกษากันไว้ต่างทราบนิสัยยังให้เสื่อมสูญจำแรงแปลงกายนะเพื่อไปเกื้อกูลจงคิดเถิดทูลในทางศรัทธาคำรนรำร้องกึกกอง คิรีประจวบมัดสีเดินหาบเสื้อซา มาพบสัตว์ร้ายนางไม่รอราวางหาบวันทาร้องขอหนทางที่เชิงช่องเขาทางเข้าช่องแคบมัดสีเดินแอบเอ่ยปากกล่าวอ้างโอพอใจชื่น อย่าฝืนใจช่างน้องขอหนทางอย่ามีมนทิน น้องหาผลไม้มาได้นิดหนึ่งพอจะแบ่งกึ่งให้พี่ไปกินนึกว่าเอ็นดู มนุษย์เดินดินนะพี่อย่าดูหมิ่น ให้ทรมาน
สองเสือสามสัตว์นอนลัด ไพรสี ฟังคำมัดสี ก็นึก สงสารนอนขวางทางเดินในดงนากันดารแล้วกอดคอกันก้องกูโซกี จะรู้ไม่หนอแม่มัดสีนางก็เรามาตามคำสั่ง ท่านท้าวโกสี เราแปลงกายาแกล้งมายวนยีรู้ว่านางมีลูกสองกุมาร
ถ้าเราไม่ทำจะต้องมีโทษเห็นมัทสี กำสด ยิ่งนึก สงสารรอสุข ริยาให้เย็นยอดสายันคำคอประมาณท้องฟ้ามืดมัว
ยิ่งแสนสงสารพระนางมัดสีเกือบตายเป็นผี ไม่เห็นลูกผัวอยู่กลางอารันใจสั่น ระรัวไกลคำนาสลัวห่วงกันหาชาลี
ถึงอาสมสุดแสนสงสารพระนางไว้วันในดวงชีวิตปากก็ร้องเรียกกันหาชาลี เมื่อก่อนนี้เคยพรำในจำนั้นนะ
เอ้ยเมื่อก่อนลูกรักนะแม่มาถึงแล้วได้ยินเสียงแว่ว
อ้าวพิยุทธทำไมล่ะ
อ้าว ก็คือสงสงสงสัยโยม
สงสัยเหรอ
พระมาสององค์คือแกใส่องค์เดียวนะ
วะ
สงสัย
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปสงสัยหรอกเทศมานานแล้ว
เมื่อแก เมื่อแกเดินกลับไปเอาใหม่นี้
ไม่ต้องสงสัยหรอกคิด เทศนานแล้วคิดเองให้เป็น
ทำไม
คือถ้าโยมมาใส่องค์เดียวปุ๊บแล้วไปนั่งไม่มานี่แสดงว่าเขาให้ไปแจกกัน
ไม่ใช่แจกดอกโยมแกเดินไปเอามาใหม่แล้ว
โอ้
เออผมก็ยังสงสัยอยู่
โอ้ โอ้
อืมเพราะมันมันดวงดีแต่สุนทรนี้ก็ยังว่า
โอ้เป็น โอ้ที่เป็นห่วงไง
นั่นเด้เป็นห่วง
เป็นห่วง ห่วงผมเนี่ย
ห่วงความ <laughs> เป็นห่วงโยมจิมดหลายรอบนั่นดอก เออโมทนาสาธุเด้อโยมเด้อ
แม่ รับแต่ตาว่าเฮ้ยจิตหวังดีแต่สุนทรนี้ว่าล่ะโยม
เออครับ
ให้ดีเบิ่งก็ได้ดอกดวงตนก็ได้
เมื่อก็ นี่เมื่อก่อนลูกรักแม่มาถึงแล้วได้ยินเสียงแว่วไม่เคยไหวหวั่น มารับหาพรแล้วบังคมคันถวายอ่างนาภิวัน แก่พระมารดา
ชาลีก็มองเลือกผลละไม้มัดสีเลือกให้ชาลีกันหากันหาร้องอ่อนวอนพระมารดาตัวลูกนี่นาอยากเสวยนมมา
แต่ว่าวันนี้ชาลีกันหาพ่อแม่กลับมาถึงซึ่งอาสมหัวอกเราร้อนสะท้อนอารมณ์นะมิได้เชยชมลูกหญิงลูกชายเหลียวข้างซ้ายไม่เห็นกันหา จะเหลียวข้างขวาชาลีก็หายหรือใครช่วงชิง ลูกหญิงลูกชายเกิดความวุ่นวายทั่วบริเวณ
ยิ่งเศร้าโศกสันไม่มีสางสาชาลีกันหาแม่มองไม่เห็นเดินเวียนวกวนทั่วบ่อเวนสุดแสนลำเค็ญหาลูกสองคนว่ากรรมเอ่ยกรรม ของมัดสีเดินไป ทุกที่แห่งละสามคนถึงท้อพระทัยแต่ใจ อดทน เดินวกวนในหิม มาวา
ตัด สินพระทัยจะเข้าไปถามเอาเนื้อความจากพระภัสดาเรื่องลูกหายชาลีกันหา พระภัสดา จะตอบเช่นว่าได้ ว่า พระเวสสันดรรู้ว่าพระนางมัทรีนี่รักลูกมาก
ครับ
ถ้าบอกไปตามความเป็นจริงเกรงว่านางเนี่ยจะช็อกลงไป
คือรับไม่ได้
รับไม่ได้พระองค์ก็เลยใช้กุศโลบายมาเสแสร้ง
ครับ
รู้ว่าหญิงที่รักมากสิ่งที่จะทำให้โกรธได้ก็คือกล่าวหาว่านางไปคบชู้
โอ้
แต่จริงๆแล้วนางก็ไม่ได้โกรธนะครับพระเวสสันดรจะด่าว่ายังไงนางก็ไม่โกรธ
ครับ
ก็เลยลุกออกจากอาสมไปติดตามหาลูกอีกวาระหนึ่งเป็นวาระที่สาม
อย่างนั้น
เดินวกไปวนมาสิบห้าโยชน์นะครับปัณระปัณระ ปัณระสยมัคคัง
ครับ
เออปัณณะ ระสยมัคคังก็คือว่าเดินไปวกไปเวียนมาเนี่ยสิบห้าโยชน์
โอ้
ครับนางก็เลยหมดแรง
ครับ
ก็เลยจะสลบลงนะครับจะได้ว่าเป็นแหล่มัตสีสลบนะ
ครับ
โอ้เจ้าดวงสุริยันจันทรนะทั้งคู่ ของแม่เอ๋ย แม่ไม่รู้เลยว่านางเจ้า จะหนีพระมารดาไปสู่ป่าพระราใด ไม่รู้ที่ หรือเจ้าข้ามนาทีทะเลวนหิมเวทประเทศแดน ใด
ถ้าหากแม่รู้แจ้งประจักษ์ใจแม่ก็จะตามเจ้าไปจนสุดกำลังแรงนี้ก็เหลือ ที่แม่จะเที่ยวสืบเสาะแสวงหาเมื่อเช้า แม่ จะเข้าไปสู่ป่าเพราะชาลีแม่กันหายังวอนสั่ง แม่ยังกลับหลังมาล้มลูบจูบกระหม่อมจอมกล่าวทั้งสอง ร่าง กลิ่น
ยังจับนาสายอยู่รวยเรื่อนโอพะลูกข้า คงจะไม่คืนเสียแล้วกระมังในครั้งนี้กันหาชาลีลูกรักแม่ นับวันแต่จะแลลับลวงไปเสียแล้วแล นอน
จะกอดพระสอดเสวยนมปฐมได้แม่เรา ยามแม่จะเข้าสู่ที่บรรจทรเจ้า ให้เรียงเคียงหมอนนอนแนบแนบข้างไม่ห่างสักราตรีแต่นี้ แม่ จะกล่อมใครนิทราไม่อุ้มทองประคองเคียงเลี้ยงเจ้ามาก็ไม่มัน สำคัญว่าจะได้อยู่เป็นเพื่อนยากฝากพี่พึ่งลูกทั้งสอง คน
มีรู้ว่าจะไม่เป็นผลมาเพศผิดประมาณเจ้าเจ้าแต่ห่วงสงสารนี่หรือมาสวมคล้องให้แม่นี่ติดต้องคล้องอยู่ ด้วยอาหา ลัย เจ้าทิ้งแต่ชื่อและโฉมไว้ให้ปรากฏ ในแววตาเมื่อเช้า แม่จะเข้าไปสู่ป่า ยังได้เห็นหน้าเจ้าอยู่หลัดหลัดควรและรือ มาพลากพลัดสลัดแม่นี้ไว้เหมือนจะเตือนให้แม่นี่บรรลัยเสียจริง แล้ว
ค วรจะสงสารเอ่ยด้วยนางแก้ว กัลยาณีน้อมประกีสีลงทูลความหวังจะติดตามพระลูกรัก ทางสองรานางกราบถวายบังคมลาแล้วลุกเลือน ขยือนยกพระบาทบทเทจรแล้วเยื้องยางพระกายนางเธอเสียวสั่นหวั่นไหวไปทางองค์รุดชายทงอันต้องกำลังลมอยู่ลิว ลิว
สิ้นแรงรอยเธอโหยหิวระทวยสวงพระสอเธองบง่วงดวงพระภาคผิดเผือด ไม่แปลผันจะทูลสั่งก็ยังมีทันที่ว่าจะทูลเลยตรัสว่าพระคุณเจ้าเอ๋ยได้คำเดียวเท่านั้น ก็หายเสียงเอียงประกายบ่ายสิรุ เพศพระเนตรหลับหาพระโอษฐ์ลงทันทีวิสัญญีหุตวาพระนางก็ถึงซึ่ง วิสัญญีสลบลงตรงหน้าชานปานประหนึ่ง ว่าฉัตรทองอันต้องสายอสุนีฟาดขาดระเนน เอ เอ็นแล้วล้มลงตรงหน้าชานพระที่นาง นาน แลง อัฏฐมหาสโตปางนั้นสมเด็จ พระเวสยันดรดุลดวงดิโลกเลิศกษัตริย์ทอดพระเนตรเห็นพระคเรศถึงวิสัญญีภาพสลบลงวันนั้นพระทัยเท้าเธอสำคัญว่าพระนางเธอวางวาย สะดุ้งพระทัยหายว่าโออนิจจามัสสีเจ้าพี่เอ๋ยบุญพี่นี่น้อยแล้วนะน้องเจ้าเพื่อนยากจะมาตายจากพี่ไปในวงวัด เจ้าเจ้าป่าชาตินี่หรือ มาเป็นป่าชาเจ้าพระบรรณศาลานี่หรือ เป็นบริเวณพระเมนทองเจ้าแต่เสียงสาลิกาเนี่ย อันร่ำร้อง มาเป็นกลองประโคมในเจ้าแต่เสียงจักจัน และเรียไรต่างแต่สังและพินพาดเจ้าแต่เมฆหมอกในอากาศกันเป็นพี ดาน
เจ้าจะโยงยางในป่าพระหิมพานต์มาสร้างฉัตรเงินและฉัตรทองเจ้าแต่แสงพระจันทร์นั้นผุดพอง ต่างประทีปแก้วงามโอภาสอนิจจามาเสียเอ่ย มาตายเนตรนาถไรญาติในกลาง ดง